คุณภาพของความคิดคุณนั้นเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของคุณเหนือกว่าสิ่งอื่นใด บางทีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของคุณก็คือ คุณกลายเป็นคนอย่างที่คุณนึกไว้แทบจะตลอดเวลา คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิด สิ่งนี้หมายถึงการที่โลกภายนอกของคุณสะท้อนมาจากโลกภายในเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง จงหมั่นตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้าง เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีความคิดที่ดีจากเหตุการณ์นั้น ไม่ใช่ว่าทุกครั้งเราเนี่ยเวลามีปัญหากับเหตุการณ์ เราก็โกรธ เราก็รู้สึกแย่ แบบนี้คุณกำลังสร้างแฟ้มประสบการณ์ที่ไม่ดีให้กับตัวเอง ในวินาทีนะครับที่คุณเริ่มมองหาข้อดีในทุกๆเหตุการณ์ชีวิต จะถือว่าคุณได้เป็นเจ้านายของความคิด คุณได้ควบคุมความคิดและอารมณ์อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และมันมักจะมีสิ่งดีๆอยู่เสมอ หน้าที่ของคุณก็คือมีสติและหามันให้เจอ คุณควรจะมองหาทุกๆประสบการณ์แย่ที่คุณเคยประสบในอดีต ในฐานะรูปแบบของผลสะท้อนกลับที่ส่งตรงมาถึงคุณณปัจจุบันนี้ เพื่อที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคต เมื่อคุณตีความประสบการณ์ในอดีตใหม่ในรูปแบบเชิงบวก คุณจะกลายเป็นคนคิดบวก และก็คิดอย่างมีประสิทธิภาพโดยอัตโนมัติครับ มีบริษัทหนึ่งครับ เขาชื่อว่า W. Greenman Stone เขาได้บอกกับผู้บริหารและทีมงานว่า เวลาที่เราเนี่ยได้ประชุมกัน ให้เราพูดคำนี้ครับ นั่นมันเยี่ยมไปเลย เขาได้กล่าวว่า ทีนี้ก็มาหากันว่าอะไรคือข้อดีในสถานการณ์เช่นนี้ บริษัทนี้ทำเช่นนี้เสมอ และก็มักจะเจออะไรดีๆในหลายด้านจากการประชุม จากการหารือกัน ความคิดที่ดี ความรู้สึกที่ดีย่อมมาจากการมองหาข้อดีในทุกๆสถานการณ์ของชีวิต ในขั้นตอนการปรับความคิดเปลี่ยนชีวิตของคุณ ขั้นตอนแรกคุณจะต้องฝันใหญ่เข้าไว้ ลองจินตนาการดูว่าอะไรคือสิ่งยิ่งใหญ่ที่คุณกล้าจะฝันถึง ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีทางล้มเหลวได้ต่อสิ่งนั้น คุณจะตั้งเป้าหมายอะไรให้ตัวเอง หากคุณรู้ว่าสิ่งนั้นประสบความสำเร็จ และให้ลองถามตัวเองว่าคุณจะยังตั้งเป้าหมายอะไรกับตัวเอง ถ้าคุณมีทั้งเวลา ทักษะ และเงินเท่าที่คุณต้องการ คุณอยากจะเป็น อยากจะครอบครอง อยากจะทำสิ่งใด หากว่าสิ่งนั้นไร้ข้อจำกัดใดๆในชีวิต หากว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งคุณสามารถกระทำ สามารถเป็น สามารถมี สามารถครอบครองสิ่งใดก็ได้ในชีวิต สิ่งใดก็ตามที่คุณเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงมันทันที ลองนึกภาพว่าตัวคุณถูกรางวัลที่หนึ่งจากกองสลาก คุณอยากจะทำสิ่งใดเป็นสิ่งแรก และไม่ว่าคำตอบด้านบนจะเป็นอะไรก็ตาม จงเขียนมันลงกระดาษ และกำหนดสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายเพื่อให้ได้มันมา หลังจากนั้นจงยุ่งอยู่กับการลงทุนและลงมือทำซะ มันไม่มีคำว่าไม่ดีพอในพจนานุกรมของคนรวย สิ่งที่กำหนดชีวิตพวกเขาไม่ใช่ว่าพวกเขาดีพอสำหรับอะไร แต่พวกเขาต้องการอะไร ถ้าพวกเขาต้องการมันจะไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกเขาได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากหรือมากแค่ไหน ไม่ว่าคนอื่นจะมีความคิดเห็นอย่างไร และไม่ว่าพวกเขาจะมีคุณสมบัติที่ดูห่างไกล ที่จะไล่ล่าสิ่งนั้นมาได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็จะคิดว่าตัวเองคู่ควร เห็นไหมครับว่าความคิดกำหนดคุณภาพชีวิต ความคิดกำหนดความเชื่อ ความคิดกำหนดการลงมือทำ